วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ แล้วก็น่าจะต้องมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนขอต้อนรับอาจารย์คทาและก็พี่แอน สิเรียมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นสองท่านนี้มาเจอกันได้ยังไงมีเรื่องใดเกี่ยวโยงกัน
อ๋อศิษย์พี่กับศิษย์น้องค่ะ
อ่าอันนี้คารวะศิษย์พี่อ่าเป็นศิษย์
เป็นศิษย์พี่ด้วยโอ้โ
อะไรคะศิษย์พี่ศิษย์
พี่
ห
น้องเรื่องใดว่า
เนื่องจากว่าพี่แอนเนี่ยครับจริงๆต้องเรียกดรแอนนะ
อ่
อ๋อ
เพราะว่าเรียนที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
า
ค่ะ
เป็นพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต
ค่ะ
รุ่นหนึ่งผมก็เป็นรุ่นสองตามมา
กี่ร้อยปีมาแล้วคะทุน
เพิ่งสี่ห้าปีที่ผ่านมานี้เอง
แล้วเรียนเกี่ยวกับด้านไหนวิชาการเป็น
ก็เป็นพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต
หลักการยังไงค่ะ
ก็คือเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระไตรปิฎก
ค่ะ
ภาษาบาลีเราสองคนก็จะต้องไปเก็บ ชั่วโมงวิปัสสนา
ว้าว
แต่พี่แอนไม่ธรรมดานะไม่ได้เรียนคนเดียวนะพี่
อืม
ค่ะ
แหม่มชวนคุณแม่ไปเรียนด้วยจบด็อกเตอร์พร้อมกันแม่ลูกเลยจ้า
โอ้ยอนุโมทนาส
ว้าว
ส
าธ
ตบมือค่ะต้องปร
าธ
ุ
บุมือวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันเนี่ยใกล้สิ้นปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็จะต้องมีการดวงนั้นย้ายดวงนี้ออกดวงนู้นเข้า
ครับ
ใดๆต่างๆเนี่ยพวกเราควรจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ง่ายๆเลยเอาแบบง่ายๆก่อน
ค่ะ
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 สวดมนต์ไหว้พระ
อันเนี้ยยากแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมการสวดมนต์ไหว้พระพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ขงจื๊อฮินดูยูไดพี่หมิว
ตั้งแต่แรก เป็น
ได้หมดเพราะว่ามันจะทำให้เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับเรา
เป็นคน
ค่ะ
ธรรมะคือธรรมชาติบางคนบอกสวดมนต์ไม่ได้พี่หมิวบอกสวดมนต์ไม่ได้ยากละ
อ่านี่มีวิธีแนะนำอะไรให้หมิวอยากสวดมนต์หรือว่า
อ่า ใจใจ
สบาย
มีมีสติมากกว่านี้มันเหมือนกับสวดได้แป๊บเดียวเดี๋ยวรู้สึกต้องไปทำอย่างนั้นละต้อง
อยากสวด เออ
เออเออ
ต้องจะต้องทำอย่างนี้ละ แต่ก็เป็นคนนอนไม่หลับนะแต่พอสวดมนต์ปุ๊บง่วงแป๊บถึงพอดีเลยแล้วก็
เออ
ผมกับพี่แอนใช้วิธีง่ายๆ
ตื่น ค่ะ
เริ่มต้นจากสวดบทสั้นๆก่อน
ค่ะ
มันจะได้ไม่ไม่รู้สึกเบื่อ
ค่ะ
ค่ะ
พอใจของเราน้อมลงไปแล้วนิ่งมีสติเพิ่มขึ้นเราค่อยสวดบทยาว
สมมุติว่าพวกเราแบบเราอาจจะมีชีวิตเร่งด่วนในหลายๆเรื่องต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะสมมติขับรถไปถ่ายละครขับรถไปถ่ายรายการเราเปิดเป็น
อ่า
YouTube ฟังได้ไหมคะ
ได้เลยอันนี้ก็ได้บุญแล้วก็
อ๋
อันนี้ได้ไหมคะ
น้อมนำบุญเหมือนกันโมทนาบุญเหมือนกันอันที่สองเมื่อบางคนสวดมนต์ยาก
อ เออ เออเออเออ ค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้วิธีอย่างผมก็คือไปตรงไหนสวดมนต์ได้ทุกที่ทำดีได้ทุกเวลาสวดมนต์บนฟ้าเทวดาก็อำนวยพร
อ๋
ค่ะ
จะนั่งเครื่องบินจะขับรถเราจะเปิด
อ
YouTube เราจะเปิดหนังสือสวดมนต์ก็ได้
ค่ะ
สอง
อ๋อ
ธรรมะคือธรรมชาติเอาพลังของธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้ชีวิตด้วยกันไปเที่ยวรับพลังบวก
อ๋อ
ยังไงฮะไปเที่ยวแล้วพลังบวก
อ้าว ธาตุน้ำไม้ไฟดินทอง
ค่ะ
ดินน้ำลมไฟนี่เป็นธาตุก่อเกิดชีวิตเพราะฉะนั้นการที่เราไปสัมผัสภูเขา
อื
ทะเล
ม
อ๋อ
น้ำตกไปวัด แม้แต่กระจายรายได้ให้กับชุมชุมชน
ชมชน
ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นการส่งต่อพลังบวกดีๆแล้วก็ไปรับพลังบวกดีๆ
รับพลังบวก
อ๋
เข้ามา
เพราะว่าเราก็มีความสุขกลับมา
อ
ถูกต้อง
ใช่ไหมได้ไปเที่ยวด้วยมีความสุขในการได้ไปจับจ่ายใช้สอยอะไรอย่างนี้มันก็เป็นการให้
อ๋อก็คือต้อง ต้องไปเข้าใกล้ธรรมชาติด้วย
เข้าใกล้ธรรมชาติด้วย
อืม
อ๋อแล้วก็ทราบว่าอาจารย์ได้นำเป็นเหมือนทัวร์ไปไหว้พระตามที่ต่างๆในประเทศไทยด้วย
อ๋อ
ครับก็จะเป็นโครงการเที่ยวไทยรับพลังบวกก็ไป
ค่ะ
อืม
เที่ยวรับพลังบวกกันกับพันธมิตรต่างๆ
ค่ะ
สมัยก่อนก็ไหว้พระสวดมนต์นำนั่งสมาธิพี่แอนหลังๆก็จะมีเป็นภูเขาน้ำตกทะเล
อ๋อไปนั่ง outdoor กันน่ะเหรอคะ
มีมีวิ่งเทรลด้วยนะวิ่ง
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
วิ่งวิ่งวิบาก อย่างเงี้ยก็เอาดอหน่อยก็
ค่ะ อย่าง
เออ
ดีก็เป็นการนำเอาพลังของธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้ชีวิต
อืม
และอย่างสมมติการแนะนำการนั่งสมาธิแบบง่ายๆที่สุดสั้นๆที่สุดสมมุติว่าเราขึ้นเครื่องบินกลัวเครื่องบินอย่างเงี้ย อาจารย์มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ให้พี่แอนก่อนเลยเพราะว่าพี่แอนเนี่ย
อ่าพี่แอนแนะนำ
แอนก็สวดมนต์นะคะบนเครื่องบิน
คือถือ จะทำอ่า
แอนจะมีสมุดสวดมนต์แบบเล่มเล็กๆพกติดตัวอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าบางทีเราแบบเดินทางไปไหนอะไรเงี้ยเราก็จะสวดบทเมตตากรีกรณี
อ่า
ตามกรณียเมตตาสูตรอ่านะฮะ
มัตตสูตรอะไรอย่าง เงี้ยค่ะเพื่อแบบเป็นมิตรกับเทวดาและมวลมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
โอ้ใกล้ ให้ปลอดภัยอะไรเงี้ยเหรอคะ
เราสวดอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเราสบายใจแล้วแล้วเราก็แบบพอพอจิตเราสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะแบบว่าโอเคพักผ่อนผ่อนคลายอยู่บนเครื่องบินได้สิบสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะบิน
ใช
ไม่
่
ไปอังกฤษนะ
น่าละทุกครั้งนะคะที่เจอคุณแอนนะคุณแอนจะเป็นคนร่าเริงแล้วก็
ครับ
สดใสตลอดเวลาเออ
สนุกสนานสดใสตลอด
โง่เฮงดีมาก
อาจารย์หงอเหรอคะ
ใช่
งั้นงั้นอาจารย์ต้องเลยมาทางนี้แล้วล่ะค่ะ
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ครับ
เลยมาทางนี้
อันนี้เขาปี
อ๋
นิดนึงค่ะ
เดียวกันนะอาจารย์
อสำคัญที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมพี่หมิวคือเรื่อง
อาจารย์
อ่ะ
ของน้ำเสียงแววตาสองอันเนี้ย
ค่ะ
เราแก้ไม่ได้มันออกมาจากข้างใน
ข้างใน
ค่ะ
นี่คือเขาเรียกว่าโง่เฮง
อ๋อ
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่หมิวนะฮะแล้วก็พี่แอนเนี่ยสบายเลยเพราะว่าแววตาเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืม
สดใส
อืม
แล้วก็น้ำเสียงเนี่ยยังมีพลัง
อ๋อ อ๋อ
ส่วนโง่เฮงนี่ต้องดูแบบเจาะลึกนิดหนึ่ง
เจาะลึกนี้ตอนนี้มันเริ่มใกล้สิ้นปีใช่ไหมคะคราวนี้หลายๆท่านก็คงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะดาวพฤหัสจะย้าย
ย้ายไปเมื่อวันที่แปด
เกิดวันพฤหัสพอดีเลย
อ๋อเหรอคะ
พฤศจิกายนถือว่าอย่างนี้ละกันอย่างนี้เราจะมาบอกกับรายการนี้ก่อนเลยห้าราศีไหนเป็นราชินีรับดาวพฤหัสย้ายดีไหม
ค่ะ
โอ้ยชอบ
โอ้
เออ
ชอบชอบลุ้นเลยอะว่าจะมีเราหนึ่งในนั้นไหม
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี เค พี เอ็น
ส่วนราศีต่อไปเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มงานบริการงานบันเทิง อ่าเอาแรกก่อนเลย
อ่านี่
ราศีกุม
ราศีกุมได้ธุรกิจใหม่มีช่องทางธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติม
อ่
อ๋อใครราศี
อ่
า
กุม
า
ราศี
บ้างเออ
ใครราศีกุม
คราวที่แล้วของอาจารย์เป็นราศีกรกฎที่มีช่องทางธุรกิจ
ค่ะ
ก็นอกจากดูหมอสวดมนต์ไหว้พระนำทัวร์แล้วตอนนี้แอบไปเล่นคริปโตนิดนึง
อืม
อ๋อ
<laughs>
กำลังฮิตกำลังฮิต
<laughs> ส่งเงินสิ <laughs>
กำลังฮิ
ก็ได้
โอ้โ
ต
บ้างเสียบ้าง
หทันสมัยมา
ขำๆทันสมัยหน่อยนะฮะ
กเลย
อันต่อไปราศีพิจิก
ค่ะ
ธุรกิจออนไลน์
เอ๊ะเราพิจิกไหมล่ะ
อ่า อ่า
อืม
สิบพฤศจิกา
อ่า
อันนี้ราศีตุล
อันนี้ราศีตุล
นะฮะ ส่วนราศีต่อไปเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มงานบริการงานบันเทิงคือราศีกัน
โอ้
และอันนี้เป็นราชินีอย่างแท้จริงเพราะว่าผู้หญิงเด่นกว่าผู้ชายจ้
ย เฮ้ยเราราศี
เฮ้ย
า
กันเราราศีกัน
กัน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 สาธุค่ะ
ต่อไปราศีที่อกหักรักคุดแม้แต่ตุ๊ดยังเมิน
อุ้ยตายละ ว้ายอย่าไปบอกเลยอาจารย์
โอ้โห
ไม่ใช่ตั้งแต่ที่ผ่านมาไง
<laughs> เดี๋ยวเขาจะเสียใจ
แต่จะ
ตั้งแต่ที่ผ่าน
นะ
ดีแล้วจะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มา
ดีแล้วไง
นับตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายจะเริ่มดีแล้วพี่แหม่ม
อ๋อเหรอ
ค่ะคือ
อ๋อ
ราศีธนูจูฮุกก
อ๋อจะดีแล้วนะจะดีแล้วนะอ่าจะดีแล้วจะดีแล้ว
ู จะเด่นเรื่องความรักเพราะฉะนั้นที่ รู้สึกเหงาเหงาเศร้าเศร้าซึมซึมไม่ค่อยมีแฟนมีใครมาชอบเราหรือเราไปชอบใครก็มีเจ้าของแล้ว
ค่ะ
มันเกี่ยวกับตัวเราเองด้วยหรือเปล่าที่เรา
ตอนนี้เริ่มดี อาจจะเกี่ยวเพราะชาวราศีธนูเนี่ยทำไมรู้ไหม
ใช่ไหม ค่ะ
อืม
เป็นคนที่มุ่งมั่น
อ๋
อืม
แล้วก็อยู่กับเป้าหมาย
อ
อืม
บางทีลืมความสวยงามของสิ่งรอบข้าง
อ๋อ
อ๋อ
ทำอะไรจริงจังมัน
อืม
ค่ะ
ก็เลยทำให้ ลืมมอง
มองรอบด้านไป
ระหว่างทางอ่าแต่รับรองได้พอดาวพฤหัสย้ายแล้วเริ่มดีแล้ว
ค่ะ
อื
แล้วก็เด่น
อ๋อ
ม
เรื่องของสกินแคร์ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม
อ๋
ว้า
อ่า ราศีอีกหนึ่งราศีราศีที่ห้าคือราศีมิถุน
อ
ไม่ถึง
เฮงยืนหนึ่งเรื่องโชคลา
อ๋
โอ้
ภ
มิถุนนี่อะไร
อแล้วมีราศีไหนที่ต้องระวังตัวหรือว่ามีอะไรที่เราจะต้อง
เป็นพิเศษหน่อย
อ๋
เป็นพิเศษไหมคะ
ก็จะต้องระวังหน่อยคือราศีมังกร
อ ก่อนนี่คือ
แล้วก็ราศีกรกฎ
อ
อ่าก็ต้อง
ื ม
อ๋อ
ระวังเล็กๆเพราะว่ามีดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุเดินก็ต้องระวังเรื่อง
อืม
อาจจะด้วยอุบัติ
หกล้มอ่าระมัดระวังหน่อย
นิสัยของคนในราศีช่วงนั้นๆบางทีมันเป็นอย่างนั้นด้วยอะเนาะ
ก็เกี่ยวด้วยอ่านะฮะแล้วก็ชาวราศีกรกฎก็ต้องระวังหน่อยเรื่องของอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้างและทำให้ตัวเองจิตตกเพราะ
อืม
อืม
ชาวราศีกรกฎนี่เป็นน้ำใจดีบางทีเขาเขาพูดอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรแต่เรา
แต่เขาเป็นคนตรงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่เราไปคิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องระวังหน่อยราศีตุลมีดาวสำคัญคือดาวอังคารเพราะฉะนั้นทำบุญเกี่ยวกับทหารตำรวจ
อ๋อ อ๋
เช่นโรงพยาบาล
อืม
อ
ทหารผ่านศึก
ค่ะ
โรงพยาบาลพระมงกุฎ
อืม
นี่ไงตำรวจ
อืม
อาโรงพยาบาล
นี่ไงมูลนิ่ธิบุญญาจินดา
ทำบุญเรื่อยๆเลยเออ
ภูมิพล อ่าอย่างนี้
อ่า
ก็จะทำให้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของหน้าที่การงาน
แต่ว่า
ห้าราศีเฮงยืนหนึ่งไปแล้วเพราะฉะนั้นที่เหลือราศีมีน
อ่า
ราศีมีนเนี่ยต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับสุขภาพทางเดินอาหารช่องท้องดูแลเรื่องอาหารการกินนิดหนึ่ง
อ
ค่ะ
แต่จะมีโชคดีจากเพศตรงข้า
ืม เออทำไมดูอาจารย์ดีใจมากเลย
ม
อาจารย์ราศีนี้แน่เลยอ่ะ
ดีใจ เปล่าอาจารย์ราศีอื่นราศีกรกฎแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
แฟนอาจารย์ราศีมีน
อ๋อ
อ่าต่อไปราศีเมษ
ได้มาเสริมกันไง
ราศีเมษ
ค่ะ
ชาวราศีเมษเนี่ย
เออ
เมษนี่เมษาใช่ไหมคะ
จะ ใช่ครับมี
เมษาค่ะ
อืม
เกณฑ์ที่จะได้รถใหม่
อืม
ได้ที่ดินอสังหาหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะขยาย
โอ้โห เปลี่ยนเกิดไปเกิดใหม่
อยากจะเกิดเมษเลยอยากจะเกิด
การมีบุตรใครที่ยังนะอาจจะมีบุตรช่วงนี้อย่าลืมทำการบ้านนิดหนึ่งนะฮะ
อุ้ย บุตรไม่เอาแล้ว พอแล้ว
อ่า
ต่อไปราศีพฤษภ
ค่ะ
ราศีพฤษภนี้ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับซ่อมรถซ่อมบ้าน
อ่าฮะ
โอ้
ก็เสียเงินเล็กน้อยและดูแลเรื่องเอกสารสัญญา
อื
ค่ะ
ส่วนราศี
อืม
ม
สิงห์นี่ต้องระมัดระวังสุขภาพของคนในบ้านคือเขาเรียกว่าสมาชิกในครอบครัว
อ๋อ ค่ะ
ก็ให้เวลากับเขาหน่อยแล้วก็ดูแลกันนิด
อืม
เป็นพิเศษขึ้นมา
นึง
อืม
อีก
ใช่ครับ
อืม
กว่าเดิมหน่อย
วิธีการง่ายๆเลยก็คือสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าทุกราศีทำได้นะครับ
เดี๋ยวจะไป
อันนี้คือสำหรับทุก
พี่แหม่ม
Google ได้เลย
ราศีนะ
ได้อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินี่สวดง่าย
Google ได้เลยอ่า อ่า มัน
กี่จบคะอาจารย์
ๆสวดจบหนึ่งหรือว่าเก้าจบ
อืม
โอเค
สบายสบาย
ขึ้นอยู่กับความขยัน
ใช
หรือว่าจะ
ของคุณ
่
อายุคุณก็ได้
เก้าสิบสี่อ่ะเหรอ
เออ
แล้วมีแนะนำไปไหว้พระอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ได้ครับวิธีการสมมุติเราอยากที่จะรับพลังบวกดีๆก็ไปไหว้พระประจำวันเกิดของเรา
อืม อื
แต่ถ้า
อ๋อ
ม
เกิดดาวพฤหัสยกย้ายเนี่ยเรายังจะสามารถไหว้ได้ก็คือพระปางสมาธิที่วัดพระเชตุพนหรือวัดโพ
อืม
ค่ะ
วัด
อืม
นะฮะหรือว่าที่เรารู้จักกันดีก็คือหลวงพ่อโสธรก็ปางสมาธิ
โพก็มีพระนอนด้วยนะอืม
อ๋อปางสมาธิ
อ๋อปางสมาธิ
นะฮะได้นะครับไปที่มหาจุฬา
ก็มี
ก็มีปางจักรพรรดินะฮะ
อืม ค่ะ
อ
ได้
ค่ะ
แล้วก็สวดมนต์ก็คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็ทำบุญ
ืม
อืม
ทำบุญกับพระเช่นพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะโรงพยาบาลสงฆ์
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับทุนการศึกษา
อืม
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะช่วยเป็น
ครบ
สมบูรณ์
ทานบารมีให้เรา
เป็นหนุนหนุนให้เรา
อืม
ให้หนุนเรานะฮะไม่ว่าใครจะราศีไหน
ค่ะเนี้ยใช่ไหม อืม
ราศีดีก็ดีไป
เออค่ะ
ราศีไม่ดีก็ต้องแก้ไขทำบุญสวดมนต์
เออ โง่เฮงนี่สำคัญสุดเนาะใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกมันเป็นแต่ละช่วงชีวิตของแต่ละตอนแต่ละวัยของเราอายุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า ไม่ว่าใครจะราศีไหน
อืม
ราศีดีก็ดีไป
เออค่ะ
ราศีไม่ดีก็ต้องแก้ไขทำบุญสวดมนต์แต่แก้ไขได้ง่ายที่สุดคือแก้ไขที่ตัวเราเอง
เออ ใช่ไหม อืม
อืม
เพราะโง่เฮงคือลักษณะดีโง่คือห้าเฮงคือดี
อืม ค่ะ
อ๋
ค่ะ
ลักษณะดีทั้งห้าบนใบหน้า
อ
มันแก้กันได้ด้วยเหรอคะอาจารย์คะ
เออแก้ได้พี่แอนพี่แอนฟ้องพี่แหม่มเลยพอเข้าเรียนปีหนึ่งปีสอง
อืม อืม เออ
แบบหนึ่งพอจบปุ๊บ อีกแบบหนึ่ง
หรอยังไงอะหมาย
อ้าว
ไปเปลี่ยนหน้า
ถึงว่า
อ้าว
มาเหรอ
ไปเปลี่ยนหน้ามา
เป็นยังไงอาจารย์
เปลี่ยนง่ายงั้นเดี๋ยว
แหม จริงๆแล้วคือเราก็ห้าสิบแล้วไงพอแบบว่าช่วงนี้ใช่
ค่ะ
ไม่เชื่อหรอกคนห้าสิบจะสวยขนาดนี้
ไหมแบบ แหม
เคล็ดลับไม่
ตอนช่วงช่วงมีพังก็มีเหมือนกันสมัยก่อนใช่ไหม
เออ
อ่าช่วง
อ๋อ
ไม่แต่ยังไงแล้วต้องแก้ยังไงอะมันก็ต้องมีช่วยกัน
อ่าโงเฮง
อันแรกก่อนเลย
บอกเทคนิค
โงเ่เฮงทั้งห้าคือลักษณะดีทั้งห้าดูง่ายๆเลยหน้า
นี่
ค่ะ
ผากตีนกาใต้ตาร่องแก้มต้องหนึ่งไม่ดำคล้ำไม่มีริ้วรอยแล้วก็
เออ
อ่า
สีหน้าเนี่ยจำไว้เลยผิวหน้าเนี่ยไม่ใช่ขาวนะเขาใช้เรียกว่าผุดผ่อง
มาอาจารย์ อ่
อืม
ผุดผ่องก็คือมีราศีหรือมีออร่า
า มีออร่า
อ่ามีออร่า
เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญถ้าเราดูแลผิวพรรณของเราทำใจของเราให้มีความสุขสงบผิวพรรณของเราก็จะเปล่งปลั่ง
ค่ะ
อืม
มีออร่าอันนี้สำคัญ
ใช่มีออร่าแบบนี้มาเลยนี่เป็น
ไม่น่าล่ะ
มีจ้า
โอ้โห
เคล็ดลับเสริมความปังข้ามปีเลยนะคะเออแบบไหน
อ๋อ
อันนี้
ดีคะอาจารย์
อันนี้
อันนี้ดี
แบบนี้
นี่แสดงว่าช่วงดุษฎีนิพนธ์ผ่าน
มาก อันนี้กำลังรับ
อ๋
แล้ว
แล้วกำลังรับ
<laughs> กำลัง
อ๋อ
รับ
รับแล้ว
อ
เราดูง่ายๆครับคิ้วคิ้วเป็นมงกุฎของหน้า
ค่ะ ค่ะ
เออ
แต่หลายคนคิ้วเป็นมงกุฎของหน้าแต่ที่อยู่บนหน้าคือกำแพงเมืองจีน
อ้าว
แต่ของพี่แอนไม่เป็น
อ่า
เราจะต้องลักษณะของคิ้วนี่จะต้องรับแล้วสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือหน้าผากนะฮะตีนกาใต้ตาร่องแก้มหายไป
ค่ะ
อืม
แล้วก็ลักษณะผิวเนี่ยผ่องใส
เปล่งปลั่ง
อื
เปล่งปลั่งขึ้นมีประกายอันนี้
ม อืม
ดี
จะส่งพลังให้กับ ตัวเราดีที่สุด
อืม
ค่ะ แอบถามอาจารย์นิดนึงว่าแล้วถ้าเกิดสมมติคิ้วเรา สามารถที่จะเขียนให้ได้เป็นอย่างนี้แล้วโง่เฮงเรา
ได้ครับ
มันก็เสริม
จะได้ไหม
ก็คือโง่
ได้
อ
เฮงเนี่ยคือลักืษณะดีบนหน้า
ม
นึกออกไหม
ห้าอย่างเป็นหนึ่งในห้าเพราะฉะนั้นเราจะเขียนคิ้วเราจะทำยังไงก็ได้ให้ใต้ตาไม่คล้ำ
อืม
อืม
เราจะทำไงก็ได้ให้ตีนกาไม่มีร่องแก้มไม่มีหน้าผ่องใส
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าทำให้เราเนี่ยโง่เฮงดีขึ้น
งูดี
เขาบอกว่า
ถูก
ด้วย
คิ้ว
ต้อง
อะนะ
คิ้วเหมือนเปรียบเสมือนมงกุฎบน
ใช
อ่
ใบหน้าอ๋
่
า
อ
แต่บางคนเนี่ยคือเห็นแล้วเหมือนกำแพงเมืองจีนไง
อ๋
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องระวัง
อ
แต่งหนะ <laughs> แต่ง
สำคัญคือริ้วรอย ริ้วรอยร่องลึก
ริ้วรอยนี่เหนื่อยมากเลย
ไม่ได้
ริ้วรอยร่องลึกกับความผ่องใสของหน้าเนี่ยจะทำยังไงให้มันดูดี
อืม
อืม
ถ้าตามหลักแล้วก็คือ
ค่ะเอามันก็ต้องมีเคล็ดลับสิคะของแบบนี้
ต้องมาบอกแล้วล่ะพี่มาถึงขนาดนี้แล้วแชร์กันหน่อย
ใช่ไหมเออต้องเล่าก่อนว่าคือแอนเนี่ยมีปัญหาผิวแต่ก่อนนี่คือแบบโงเ่เฮงไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะแลดูหย่อนคล้อยนะคะดูเป็นคนมีอายุอะริ้วรอยต่างๆเนี่ยโอ้โหมันก็แบบลึกขึ้นแบบเห็นชัดมากและอีกอย่างนึงคือเส้นบริเวณหน้าผากตีนกา
อันนี้ไม่มีนะไม่มีละ
ใต้ตาร่องแก้มยิ่งร่องแก้มนี่คือแบบเห็นชัดมากปัญหาทุกอย่างคือมาพร้อมกันหมดเลยอะครีมที่แอนใช้อยู่ปกติเนี่ยมันมันเอาไม่อยู่จนแอนได้มาลอง
เอาไม่อยู่
minus ยี่สิบ กระปุกนี้ล่ะค่ะมีส่วนผสมจากรกแกะนะคะแล้วก็สารสกัดทองคำด้วยค่ะไม่มีสารประหลอดนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะเนื้อครีมของเขาเนี่ยนะคะก็เข้มข้นมาก
อืม
แต่ว่าซึมไวมากใช้ครั้งแรกเนี่ยแอนรู้สึกผิวที่แบบแห้งๆที่แบบกร้านเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้นมาตื่นมาคือหน้าฉ่ำแบบหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนใช้ต่อเนื่องมาสี่ปีแล้วค่ะผิวที่หย่อนคล้อยเนี่ยก็แลดูกระชับขึ้นริ้วรอยที่เคยลึกอยู่เนี่ยก็แลดูตื้นขึ้นจริงๆฝ้ากระ
อืมนั่นไง มันต้องดูแล อืม
ที่โดนแดด
จุดด่างดำอะไรเงี้ยช่วงโหนกแก้มต่างๆเนี่ยคือแลดูจางลงหมดเลยถอดหน้ากากให้ดูนิดได้ไหมคะ
ได้สิ
อ่
ได้
คะถอดเลยค่ะ
อ่
อยากดู
า
า
ค่ะหน้าสวยๆนะคะ
นี่โอ้โหใครจะเชื่อห้าสิบนะ
นี่
ค่ะห้าสิบ
เนาะ
เอ อ
เวลาใครถามว่าทำไมอายุห้าสิบแล้วยังดูดีก็บอกได้เลยค่ะว่าแอนใช้ minus ยี่สิบ กระปุกนี้เลยนะคะ
อืม
อ่ะต้องมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากแฟนๆรายการ The Queen หน่อยค่ะ
แน่นอนที่สุดเลยวันนี้ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเฉพาะ
อ่า
ห้าสิบ สายแรกค่ะที่โทรเข้ามานะคะซื้อหนึ่งกระปุกนะคะแถมสองกระปุกแบบนี้ก็คือรับไปทั้งหมดสามกระปุกเฉพาะรายการนี้รายการเดียวเลย
อือหือ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
นะคะ แถมฟรีนะคะนี่เลยกันแดดนะคะดีมากตัวนี้คือหน้าไม่ลอยหน้าไม่เทาปกติแล้วเนี่ยสี่ชิ้นเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบ บาทวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเลยค่ะรีบโทรมานะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
หรือจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะคุณผู้ชมรีบโทรมาจองสิทธิ์ก่อนค่ะโปรนี้ต้องบอกเลยว่าเต็มไวมากๆใช้ได้นานถึงหกเดือนค่ะเป็นวันก็สิบหกบาทเท่านั้นเองอ๋อ
โอ้โห
อืม
คุ้มมากๆเลย
คุ้มคุ้ม
ต้องบอกเลยว่าตัวแม่หลายๆคนนะเลขห้าไม่ว่าจะเป็นคุณนิโคคุณเอิร์กพรหมพรพี่เอชุติมานี่คือวัยทองละห้าสิบห้านะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ใช้แล้วเวลาใช้นี่นะพี่เอเนี่ยลอง minus ยี่สิบ แล้วแบบบอกว่าติดใจมากเห็นความเปลี่ยนแปลงสุดๆ
เออ
ต้องดูอะไรรู้ไหมพอใช้แล้วโง่เฮงต้องปังดึงพลังให้กับชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ดูแม่เอสิพลังดีไม่ดีดูที่แฟนเขาสิเอ
อืม อ่า
อ๋อ
อยังมีแฟนเด็กอยู่
ย่าอ่อน
เดี๋ยวนะคะห้าสิบสายแรกเต็มแล้วค่ะพี่แอนคะ
เต็มแล้วเหรอคะ
ขออีกได้ไหมคะ
โอ้โหเต็มแล้วก็จัดให้อีกห้านาทีเลยค่ะไม่จำกัดสายนะคะ
โอ้โหเยี่ยมเลย
อ่า
มอบให้สี่ชิ้นแบบนี้ค่ะในราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะโอ้โหคุ้มสุดคุ้มจริงๆรีบโทรมานะคะคุณผู้ชมที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะ
ค่ะ
โปรนี้ต้องบอกเลยว่าเต็มไวมากๆรีบโทรมานะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
หรือจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะ
วันนี้พี่แอนฝากเรื่องราวดีๆฝากโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณผู้ชมแล้วอาจารย์คทาฝากอะไรคำแนะนำให้กับแฟนๆรายการเราด้วยได้ไหมคะ
ง่ายมากครับไม่ว่าดาวจะย้ายหรือดาวจะยกโง่เฮงหน้าของเราต้องมีพลังแต่ดีที่สุดเลยคิดดี
ค่ะ
ค่ะ
พูดดี ทำดีที่สำคัญมีกัลยาณมิตรหรือมีเพื่อนดีๆแบบนี้รับรองดวงดีชีวิตดีแน่นอนคร
เย
วันันี้
บขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คทาขอบคุณ
ครับ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
พี่แอนสิเรียมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ วันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้านะคะจากมิจจี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมทุกวันเสาร์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ กับ Guts Channel ด้วยนะคะ วันนี้เราสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ